ศาลานี้หรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะเป็นศาลาอันนี้นะครับ ข้างๆนี่ก็เป็น ป่าหมดเลยนะครับ แกชอบมานั่งตรงนี้ดึกๆดื่นๆใครอะ ใครวะ ใครวะ สวัสดีครับ ด้วยนี่วะ สวัสดีครับป้า ป้าครับไปไหนครับผม เฮ้ย สวัสดีครับป้า แล้วทำ
มึงกลับไป
เฮ้ยชี้หน้าผมทำไมอะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะชี้หน้าผมทำไมครับ แกจะมุดเข้าไปข้างในนู่นอะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank ครับทุกคนก็คืนนี้เป็นโลใหม่นะทุกคนผมพามาที่ใหม่ๆนะครับ ไอสถานที่ตรงเนี้ยข้างนอกเนี่ยมันเป็นถนนวิ่งหลักๆเลยนะแต่ถนนเส้นเนี่ยคนไม่ค่อยจะวิ่งกันสักเท่าไหร่นะทุกคนไอตรงนี้เนี่ยมันมีชาวบ้านนะครับเขาเล่ามาว่าหรือว่าเขาบอกมาว่ากลางคืนเนี่ยมันจะมีหญิงคนหนึ่งนะครับหรือว่าป้าคนหนึ่งเนี่ย อาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆภูเขาแถวนี้เลยนะครับกลางคืนเนี่ยเขาชอบมานั่งอยู่ตรงศาลาตรงนี้นะทุกคนแต่พอเวลากลางวันเนี่ยชาวบ้านแถวนี้เขาไม่เคยเห็นหน้าเลยนะครับ ผมเองแบบอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะทุกคนผมฟังแล้วผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่บริเวณเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนนะรถไม่ค่อยวิ่งผ่านสักเท่าไหร่นะทุกคนนานๆเนี่ยจะมีรถเนี่ยวิ่งผ่านมาคันหนึ่งนะครับ แล้วมันไม่ได้คือแบบมันไม่ได้เป็นถนนแบบหลักนะมันเป็นถนนแบบลึกมากที่อยู่ในป่านะครับแล้วก็เขาเห็นป้าคนเนี้ยอยู่ตรงศาลาตรงนี้นะกลางคืนรถที่วิ่งไปวิ่งมาหรือว่าใกล้ๆกับหมู่บ้านแถวนี้นะเขาเห็นกันนะแต่พอเวลากลางวันเนี่ยเขาไม่เจอนะทุกคนผมก็อยากรู้ว่าป้าคนนั้นเขาคือใครนะครับแล้วก็บ้านเขาอยู่ไหนเขาอาศัยที่ไหนนะครับผมก็เลยคืนนี้อยากมาพิสูจน์นะทุกคนถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆกันเลยดีกว่าไป ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าศาลาที่เขาพูดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ นู่นปะวะ น่าจะเป็นศาลานี้นะครับ ที่เขาพูดถึงกันนะ อันนี้แน่ๆเลยทุกคน ก็มันก็มีรถวิ่งผ่านนานๆหนึ่งคันนะทุกคน ผมว่าน่าจะศาลาอันนี้แน่ๆนะครับ อืม มันติด มันติดกับชายเขานะทุกคน โอ้ดูดิเดินมาโคตรไกลเลยอ่ะ ผมอยู่โน่นเดินมานี่เลยนะครับ ศาลานี้หรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะเป็นศาลาอันนี้นะครับ ที่เขาพบเจอหญิงปริศนานะทุกคน ตรงนี้นะครับ น่าจะศาลานี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟนิดนึงนะ มันก็มีร่องรอยกัน หุงข้าว คล้ายๆหุงข้าวเลยนะ เหมือนมันเป็นคล้ายๆศาลาสำหรับ เขาเรียกว่าอะไร พอเวลาเดินทางมาไกลๆเนี่ย ฝนมันตกเนี่ย เขาแบบว่าให้พักอาศัยหรือว่าจอดรถพักอาศัยได้นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นปะ มันติดกับถนนนะ นู่นนะครับ แต่นานๆจะมีรถวิ่งมาทีนึง ข้างๆนี่ก็เป็นป่าหมดเลยนะครับ ผมอยากจะรู้ว่า ป้าคนนั้นน่ะ แกชอบมานั่งตรงนี้ดึกๆดื่นๆ แกมานั่งทำอะไร แกมานั่งรอใครนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินบริเวณรอบๆก่อน ตรงนู้นก็มีมีศาลานะครับสำหรับจักรยานยนต์นะทุกคน ดูดิ เหมือนข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทางขึ้นไปบนภูเขานะ ผมรู้สึกนะครับ ใช่ปะวะ มันไม่ใช่ทางนะทุกคนมันตันอยู่แค่นี้นะครับ แต่ตรงนี้เหมือนมันเป็นทางไปไหนวะ เหมือนมันคล้ายๆทางเลยนะครับผมเดินมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ คนนี้พระอาจารย์ครึ่งเสี้ยวนะทุกคน ที่เขาพูดกันนี้ ยายป้าปริศนา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอะ ใครวะ ใครวะ สวัสดีครับ ใช่ที่เขาลือกันหรือเปล่าวะใช่ป้าคนนี้เปล่าอ่ะ สวัสดีครับป้า ใช่แน่ๆผมว่าต้องใช่คนนี้แน่ๆ ใช่แล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับป้า เฮ้ยเขาไม่เห็นตอบผมวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บตื่นเต้น น่าจะคนนี้แหละ ที่เขาพูดถึงกัน สวัสดีครับป้า เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเขาดูนะครับว่า ดึกดึกดื่นดื่นแล้วทำไมเขามาอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ เหมือนเขาจะไม่คุยกับผมเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมขอซูมก่อน ผมฟูฟู ผมอยากเห็นหน้ามากเลยแต่ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ ป้า ดึกดึกดื่นดื่นแล้วป้ามาทำอะไรแถวเนี้ยครับ แกเดินไปไหนวะ ที่ชาวบ้านเขาพูดกันนี่ใช่ป้าหรือเปล่าครับผมที่ชอบมานั่งศาลาดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย ไปไหนวะ เฮ้ยแกจะเดินไปไหนวะ แกเดินไปไหนวะ เฮ้ย ป้าครับ หืม อุ้ย ตกใจหมดเลย นี่ทุกคน เต็มเต็มตา โอ้ยมันมีทางด้วยนี่วะ สวัสดีครับป้า มันมีทางนี่วะทุกคน แกจะไปไหนวะเนี่ย สวัสดีครับป้าคนแถวนี้หรือเปล่าครับผม เหมือนแกจะเดินขึ้นไปในภูเขาเลยอะ ทำไมแกเดินแบบนั้นน่ะ ป้าครับไปไหนครับผม เฮ้ย เฮ้ย ป้า หืม เฮ้ยแกไปหาอะไร จะมาทำร้ายผมหรือเปล่าวะ เฮ้ย เหมือนแกเดินเข้าไปรูนี้นะครับ ใช่บ่นั่นน่ะ สวัสดีครับป้า แล้วทำ
มึงกลับไป
เหมือนเขาให้ผมกลับไป เฮ้ย แล้วทำไมป้ามาอาศัยอยู่บนภูเขาเนี่ยป้า
มึงกลับไป
เขาไล่ผมกลับว่ะ เฮ้ย ทำไมแกมีพฤติกรรมแปลกๆจังวะ จะเดินไปไหนครับ มาคุยกับผมหน่อย ป้าครับ เฮ้ยชี้หน้าผมทำไมอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะชี้หน้าผมทำไมครับ แกจะมุดเข้าไปข้างในนู่นอ่ะ ทุกคนผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้นะครับผมได้แค่ซูมนะ ผมว่าถ้าผมไปใกล้แกนี่แกทำอันตรายผมแน่ๆเลย นี่ก็ผมเดินขึ้นมาแบบ สูงมากๆแล้วนะครับจากภูเขา ป้าไปไหนอ่ะเฮ้ย ชี้หน้าผมวะ ผมมารบกวนหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ทุกคนแกไล่ผมวะ เหมือนแกไม่อยากให้ผมมารบกวนเลย แกเดินเข้าไปแล้ว แกเดินหายเข้าไปในป่าแล้วนะครับ มันมีสองทางนะมันมีทางนี้ด้วย กับทางนี้ด้วยนะครับ แล้วที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยสูงมากๆเลยทุกคน นี่ผมซูมมานะครับ นี่ แกเดินเข้าไปในรูนี้เลยอะ หายไปเลยเนี่ย แล้วมันสูงมากนะทุกคน แล้วทำไมแกมาอยู่ที่นี่ดึกดึกดื่นดื่นวะ ผมไม่เข้าใจเลยอะ หายเลยอะ ผมไม่กล้าเดินเข้าตามไปนะครับผมกลัวเป็นอันตรายนะมันในป่าด้วยทุกคนดูดิ อีกอย่างคืนนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เนี่ยเขาชอบมานั่งในศาลาเนี่ยผมก็ตกใจเลยนะครับเจอเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะ เป็นคุณป้าเดียวกันที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะ ที่เขาพูดกันมานะครับ น่าจะใช่นะทุกคน นี่ผมก็เดินล้ำมาไกลมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคงไม่กล้าตามไปละ แกเดินหายไปในรูนั้นเลยนะครับทุกคน ผมว่าผมลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะครับ เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ ผมเจอยายป้าแกเนี่ยบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ผมเองก็ไม่ทันตั้งหลักอะไรเลยนะครับ เหมือนแกเนี่ยมายืนตรงนี้เลยนะ แกมายืนหันหลังให้ผมนะครับ ถามก็ไม่ตอบอะไรเลยนะครับผม สรุปแกเป็นใครกันแน่วะเนี่ย ทุกคนครับผมว่าตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งละ มันก็มีรถวิ่งไปวิ่งมาทำให้ผมเนี่ยรู้สึกอุ่นใจนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมว่าผมต้องขอตัวลา ก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะ มันมีรถวิ่งไปวิ่งมา มันก็ทำให้ผมเนี่ยอุ่นใจนะทุกคน จริงๆมาคนเดียวแบบนี้มันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ทางมันก็เปี่ยวมาก ส่วนมากนานๆจะมีรถวิ่งมาคันหนึ่งนะครับ ยังไงเนี่ยผมต้องขอตัวลากลับก่อนนะทุกคน เดี๋ยวยังไงรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมเนี่ยจะไปพิสูจน์ที่ไหนนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม